สิตำตีนไก่ สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า
สบายดีเด้อพี่น้อง
สิตำตีนไก่ใส่บักหุ่งลองเบิ่งเนาะ นี่ปลาแดกของสาวลอย <laughs> แต่สีมันเนาะ บ่แดงปานใด
ตำให้อัน
เดี๋ยวสิลองเบิ่งเด้อพี่น้อง
ตำให้ญาติพี่น้องซิมเบิ่งก่อน
ผ่านหรือบ่ผ่าน
สิ
บ่ได้เอิ้นเจ๊แหล่มาซิมเนาะ
ห้วย แล้วจั่งโทรลาวบอก โทรบอกลาว โทรบอกแม่เฒ่าแหล่มาซิมเบิ่ง ผ่านบ่ผ่าน มื้อนี้แหละ
สมมุติว่าปลาแดกแซ่บ คนตำบ่แซ่บคือเก่าเด้เนาะ
บ่ มันสองสูตรเด้ เจ้าต้องอันฮู้จักตวงอันตอนตำกับฮู้จักตวงตอนปรุง
ลืมเอาจองตวงออกมา
แม่น บ่แม่นสิเฮ็ดปลาแดกแซ่บเลยแล้ว
แม่ค้าประจำเขาบ่ได้ยากซิมเนาะ เขาตำตำนะเป๊ะแล้ว
บ่ เขามีบ่วงตวงเด้แม่เฒ่า ว่าใส่จักบ่วงจักบ่วง
เขาเจาะใส่บ่วงซ้ำนั่นซ้ำนี่เป๊ะ
น้ำตาลเขาก็ใส่จักซ้อนหยังเขากะแล้ว เขาตำคู่มื้อ
เอาแบบที่เผ็ดๆหน่อยหนึ่งเนาะ
มันบ่ตวงผล มื้อจาง มื้อเค็ม มื้อหวานบ่ได้เด้บ่
ลมอยู่นอกอยู่ในแค่นี้
ลมแฮง
พากันโคกเข้าไปอยู่ใน
คืนนี้ก็เฮ็ดจนเดิกพี่น้องเอ้ย ซิมกันตอนเดิกคืน หากยังบ่ฮู้เรื่องบ่ได้ หมากหุ่งน้อยโพด สะลอยปัดใส่เครื่องเทศหลาย เครื่องหลายโพด มันรสซิมบ่ฮู้เรื่องหัก แต่ว่ามื้อคืนรสชาติปลาแดกก็บ่ค่อยเค็มปานใดเนาะ มันบ่อยากเค็มปานใด มื้อคืนนี้ข้อยซิมเบิ่ง ก็นัวอยู่ แซ่บอยู่คือว่า
ใส่มะเขือเคือลงไป หรือว่าหมากเล่นนั่นแหละเนาะ
นี่พี่น้อง
ได้บ่มีอัน
ตำใส่ตีนไก่กับไอ้หมากหุ่งเนาะ
กินใส่
เอาทีละขั้นตอนเนาะพี่น้อง อันซิมปลาแดกซะก่อน เสร็จปลาแดกแล้วเฮาจั่งมาฝึก
ถ้าแม่นปรุงบ่แซ่บก็อย่าดอกปลาแดกไปซื้อ
มาเอาไปทีละขั้นตอนนี่แหล้ว แบบฝึกอันต้มปลาแดกให้แล้วซะก่อน แล้วจั่งค่อยอันหัดตำเอา เอาใส่เท่านั้นเท่านี้พอดี
มีอยู่จองตวงอยู่บ้านแต่บ่ได้เอาออกมา นี่พี่น้อง แบบปลาแดก
อันนี้ปลาแดก ชื่อปลาแดกในแซ่บร้อยบ่
จ๊ะ ที่ต้มเมื่อวานนี่พี่น้องนี่
อันนี้
เออ
อันนี้ตัวต้ม มื้อตัวต้ม
เออ ตัวต้มเมื่อวาน
สีบ่ค่อยคือกันเด้พี่น้อง ตัวนี้สีอันเข้มกว่าเนาะ
มันหลายแบบเด้ ปรุงปลาแดกนี่ บ่ค่อยเค็มนะ
ใส่หลายๆโลด ปลาแดกมันบ่ค่อยเค็ม
จะออกติเจ้า
ใส่น้ำหลายแฮ่งก็แซ่บ
ตีนไก่ลง
ตีนไก่
เผ็ดนี่ข่อยอยู่บ่
บ่เผ็ดหลายก็อย่า ยวกแล้ว ถ้ารอซิมเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเชฟลอยเฮ็ดปลาแดกแซ่บส่ำใด
เจ็บแล้ว
เจ็บแล้วเนี่ย คืนข่อยซิมมันก็ยังแซ่บอยู่เด้
ใส่เบิดอยู่
หลายคนกิน
ในเถียงเฮานี่
อยู่ในเถียง เออ แม่เฒ่าแหล่อีกเด้ เอิ้น โทรบอกแม่เฒ่าแหล่
ห้าม รอห้ามตั้งโต๊ะแม่เด้
นะ ตำหุ่งกินหลายแล้ว
มันกระเทินคันสิจงกันเนาะ
ใส่เบิดโลด เออ
เอาลงไปเลย
เนี่ย
ยวกกัน
แล้วเลยพี่น้องเนาะ
บ่เผ็ด
อันนี้ก็
บ่จัดจ้า อย่ามัน ตำกินดอก
เนี่ย
จ้อยกินอยู่ข้าวต้ม
จานมาเริ่มเทิ่มเลยพี่น้อง
ใส่ใบอันนั้นนำได้ ผักชี ผักหอม
ชีใบเลื่อย หอมใบเลื่อย มามาพี่น้อง เป็นไงสีสัน น่ากินอยู่บ่เนาะ
อ่ะ ไป
มาพี่น้องมาชิม
เฮ็ดได้นี่ลวดน้อยนะ
กับข้าวตอนเที่ยงพี่น้องเนาะ อ่อมหอยกับตำบักหุ่งฝีมือสาวลอยเนาะ แล้วก็ก้อยหอย
ก้อยตะบ้านี่นะ อิหยังค่ะ เอา ก้อยแต่เช้าแล้ว
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยงแล้วพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
บ่าเต็มบ่าแล้ว
เอาซิม ซิมเบิ่งตำบักหุ่งดูแม่เฒ่าบุญ แล้ว
ซิมได้แล้วบ่
เป็นจั่งใด
แซ่บบ่
บ่ มันเป็นจั่งใดรสชาติ
ไม่ได้บุญเลยตัดสิน
เอา
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ บ่ปลา
เอาซิมไหมซะ
แซ่บเลย
ถ้าเนี่ยมึงเล่ากินเอา คันเล่ากินดูแล้วแม่นแซ่บ
นั่นน่ะ เราบ่เคยกิน เรากินแต่ไก่
เอาไก่อยู่ในตำบักหุ่ง
อ่อมหอยก้อยหอย
รสชาติมันบ่เข้าเลย มันบ่สู้ น้ำมันก็ย่อย
เอา ไปล่าง
เอาเสื้อ ก้อยหอยไปก่อนจ้ะ
เขาบ่ได้
ไปเพื่อนเมื่อกี้ไปแล้วได้ยิน เราอยู่ในในเนี่ย เขาได้กระทงว่าที่โทรหาเจ้าอยู่จะไปอยู่ ยาไปกินเด้อ ปากสิกินเบิด
น้ำมาเอ้ยนะ น้ำมา
เอาด้วย
ปากเอื้ออัน
น้ำมาเอ้ย น้ำมาเอ้ย
ผักหนอกเลย
มาเลยพี่น้อง
ข้าวเจ้า บ่แม่นข้าวเจ้า
กินบ่ข้าวเจ้านะ บ๊ายบาย โอ้ย
แซ่บบ่ตำบักหุ่งนะ
นี่ให้พันละบัวเลยค่ะ
นอน
บ่กิน บ่กินบ่
กิน กิน
พันละบัวลูกสาวแล้ว ลูกสาว ลูกสไลด์
ปิ้งมาใหญ่
เพื่อสิแล้วเนาะ
ลูกสาวเขานะ มันจะไหน
จำลงผู้เดียว
บ่ อันนี้ยังไม่ได้แล่นลงบ่
ยังสิแล่นลงบ่
มันแก่บ่ได้ มันค่อยละไว้มันใหญ่
มันใหญ่แต่คนนี้ไปละบ่ได้
กินอะไรก็
ตำตีน ตำตีน
ว่าเป็นตาบ่ยากแท้
นี่แหละ เว้าเป็นตาบ่แซ่บแท้กันอยู่
ตำตีนไก่
ว่าเป็นตาสิบ่ ไก่ กินเนาะ
ไข่บ่ดอก ตำตีนบ่ได้ต้ม
อันนี้ว่าเอง
ตีนบ่ได้ต้มก็มีแต่ตีนผัวลาวแหละครับ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งไอ้พี่
ถ้าบ่แม่นรู้จักเราบ่ลงเตาแล้วผัวจะตำตีนอยู่นี่ในห้องมา
มีแต่ตาบ่เกี่ยวมานำบ่
เอาลงไป
โยนลงมาให้ก็บ่โยนบ่ บ่
เกี่ยวแล้ว
ยืนเบิ่ง ก็แซ่บอยู่นี่ล่ะ
แต่มันแตกตรงไหนเนาะ
บอกบ่ถึงพี่น้อง อันพวกมึงแซ่บอยู่ ไอ้ร้อย
คือร้อยคือร้อยในคันแซ่บอยู่
แซ่บอยู่ บ่แม่นแซ่บแห้ง
แซ่บอยู่
ซิมแล้วจังว่าแซ่บอยู่นะ เอ้า
ก็แบบนี้คือยังยอกนี่กับมันบ่แซ่บแน่เนาะถ้าจะว่าแซ่บแห้งกับมันบ่แซ่บ
แซ่บ
บ่แซ่บก็ว่าแล้วนะ50 บาทแซ่บได้เดี๋ยวนี้
คนบอกกล้าว่าแซ่บอยู่
นัวอยู่
นัวอยู่
บ่พอดี
นัว
ว่าบ่ได้เหรอ
นัวอยู่แซ่บบ่
ยังน้ำบ่กอจานดังนะเคินกับแห้งกับไปกอ
มันจะว่าเป็นอันนี้
ยังก็ขอ บ่เยอะมั้ย เออ
มาขวดบ่
เล่นน้ำมันน้ำแมวแล้ว
อย่าเล่นน้ำมัน
แม่
จับไปได้ก็คือหัวหนักเลย
ขวดยังไม่ขวดก่อนได้
อันนี้มันต้องกดเปิดก่อน
แม่เจ้าละเมอบ่จากคืน
ตัวแปะบ่
ไผแล้วตบแปลกแม่พูดแล้วน่ะ
ไอ้ลูกบอลสิตัวเขียง
ต้องกินโปรโมทถึงไข่เลย
กลัวมุกก็เคยเบื่อมันจะเปิด
ยังไม่รู้
แต่เขาหุงแต่มันแห้งแต่มันมีน้ำแต่ว่ามันอืดเนี่ย
ลอยมันก็
น้ำแนวมาพากะเพราน้ำได้
ผัดกะเพราเนาะ สดไปสดมาบ่เค็ม
เขาก็เป็นหนังหน่อย
น้ำแกง
ว่าคือใช่ตกเล็กได้เดี๋ยวนี้ยังที่ถามถึงตกเล็ก ยังทำอยู่ด้วยเนาะ
เอานอดมันบ่ได้มาหาอีกบ่
มีไหนมีแต่นั่นไหน
โอ้เขาบริจับยังบอก
จับคนละจับนอดบ่บ่
เนาะนี่แล้ว
จับ
ตรงนี้
นะ
คือบ่มีน้ำ
มันบ่มีในธงยังบ่ ยังอยู่ธงอยู่ไทย
มันเอาน็อตอิหยังมาใส่
มันบ่ได้มีนอดยาวเลย
หรือแบบใส่น็อต
ไอ้เด้ออัน
มันก็น่าที่จอเป็นเล็กเลยเนาะ
เจาะช็อตเล็กทำมัน
แทงจวดเข้าไปจอเลย
ลมผ่านมามันก็เกาะไปเลย
ใช่น็อตเกี่ยวนั่นน็อตยิงเล็กเลย
น็อตยิงเล็ก เนาะ น็อตยิงเล็กใส่เลย
ตอนนี้อันนี้เด้นี่มันสังกะสีอันนั้นเด้นอดอันนั้น
มาตัวเขายิงไม่เชื่อละนะ
แท่งอันนั้น
ตัวเขายิงที่แตบแตบแตบนะ อันนี้หน่อยจะเป็น
ดาวเทียม
มาแรง
มา
มายังมาจะปุ่น ก็มาเป็นลูกแตบ
บ่ได้เอาปักซองบ่ลอย
มันยังไม่ออก
บอก
กองแล้วกองอีกพี่น้อง
พี่น้อง เห็นว่าบ่มีอัน จ่ายเงินเดือน ทีมงานเมื่อวานนี่เงินบ่ทันได้ออกเด้ มันเหิงเกินก็เลยจ่ายก่อน ปกติมันออกแต่วันที่ 23 วันพฤหัส แต่ว่าพฤหัสก็บ่ออก วันศุกร์ก็บ่ออก ถ้าติดเสาร์อาทิตย์มันก็แฮ่งบ่ออก แต่รอมื้อนี้ แต่ว่าออกแต่ผู้ออก บัดเสาร์วันซุมอื่นเพิ่นออกเบิดแล้ว ยังเหลือแต่ของบ่มีกับสาวหลอย สรุปมื้อก็จักสิออกบ่ออก ถ้ามันติดเสาร์อาทิตย์มันก็บ่ออกอีก
มันเอาเงินไปเที่ยวไปก่อน
ไปปีใหม่
ไปปีใหม่
มาแล้วมีแต่ว่าข่อยบ่จ่าย ของบ่ทันได้ออกเลย
มันเอาเงินไปเที่ยว
มันจ่ายเลยจะท่วงเหรอวะ
ความหวังของหมู่บ้านบ่
น้องทำบอกว่า ผู้ใดตายก็ตายโลด คะแนนหัวหน้าอย่าตาย อันบ่แม่นว่าห่วงหัวหน้าเลยพี่น้อง ย่านบ่มีอันผู้จ่ายเงิน
ย่านบ่ได้เงินเดือนนั่นเนาะ
สูตรนำบัตร
คือบ่ได้เข้าโรงเรียนทำ
เพิ่นน้องมาแต่ก่อนแล้วได้ขอบคุณมาก
ครูไปลอยกระทงบ่
ครูไปเฮ็ดจังไดอยู่บ้านบ่
นายครูขี้คร้าน
เฮ็ดอยู่บ้านนะว่า
มีแต่หยุดตลอด ตอนแลงก็บ่เคยได้เข้าจักมื้อ เอาไปมา
บ่ค่อยได้เข้าเลย คือว่าอยู่อ้อมหอมคือบ่แซ่บ จะไปใส่หมากเตยบ่
มันหวานเนาะ
มันบ่แซ่บ
บ่แม่นมันสิจางบ่แบบ
จาง
ตั้ง
มันเหลือเพิ่มหน่อยก็เลยปาดใส่จะได้
จะแน่
จักสิกินยัง กินน่ะ ตีนไก่นะ
สวัสดีวันลอยกระทง
มื้อแลงพ้อกันอยู่หนองพี่น้อง จัดอยู่หนองเฮานี่แหละ
สิลอย ลอยกระเทย
ทำ คันลอยแล้วแลดลงไปแล้วเด้อ
จำได้เห็นไว้ที่มันลม
ใส่เงินนำเด้อ
ข้อยสิใส่ใบพัน
จะปั๊บ จะปั๊บ
ทำ ข้อยสิใส่ใบ 1,000 บาท แลดลงไปแล้วเด้อ
ใส่เสื้อชูชีพลงไปนำ เฮาก็ไปลอย เฮาอยู่ลุ่ม เฮาบ่ใส่เงิน เฮาก็เห็นน้องคนอื่นมีเงินก็จับมาปอกใส่
ลอยกลางคืนสิกล้าลงเล่นบ่เนาะ
ทำ ข้อยนี่สิเอาอันน่ะธนูข้อยลอยกระทงมา ไปยิงแจ๊บ เอาดึงเอา ดึงเอา ข้อยบ่ลง
ไอ้ที่จะไปที่ดีบัด
มัดเชือกบ่
ลูกมันก็มัดใส่เชือก
เอาไว้ก่อน เอาให้ตึกความมาโลด
เอาขึ้นมา
เอาขึ้นมา
เอาขึ้นมาเหี่ยเบิดจังไงเนาะ
เอาไว้กลัว
โดดลงบ่
ฮะ ถือมีดไปผ่าปาดน้องเฮเจ้า น้องเฮเจ้า
โอ้ย ตาย
บ่ได้จักคนดอก บ่ต้องไอเดียลงไปนั่งขายอยู่น้อง
สรุปกู
ไปนั่งขายอยู่ มองมันลอยมา
ฟังแน่คนหน่ะมันจะรู้แบบบ่ใช่
เฮ็ดกระทง กระทงใหญ่เด้อ
สรุป
กระทงรวมเด้อ เอาอันกะละมังปูนมาเฮ็ดโลด
เปิดน้ำให้เต็มแล้ว มันไม่เอา
บ่ปลาเหมือนกัน
ถึงข้าอันเต่าอยู่หั่นเด้
เขากินเบิดเป็นสิหายแล้ว
เอาบ่เลื่อนไปใส่
นอนเธออยู่ไปเด้อไปเด้อค่ะ เอาที่เผาไปได้แล้วมาอยู่บ้านเหรอ
ไผให้
ไปบ้านประตู
เอากับข้าวมาปลาแล้วบ่
โอ้ย
ลุงเลิศน่ะลาวบ่มากิน ลาวอิ่มเมียลาว
เมียเราเป็น
แต่ละมื้อก็บ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มีแต่พายติบข้าวเลาะ ลาวเลยอิ่ม
แม่ แม่ เจ้าผู้ใดให้
ฮะ
เจ้าผู้ใด
เอาเนี่ย
อำมาลารถใหญ่ไปบ่
อำมาลาไปใส่
จอง
ไปกับ
ไปกับซื้อยังแน่
ไปกับเจี๊ยบเจี๊ยบ
ใช่ครับ
บ่แม่นนางสิฉลองวันลอยกระทงอีกบ่
เออ มื้อแลงค่ะว่ะ ซื้อซี้นมา
ก็ขายอีดอก นางมีเงิน นางก็เลยเลี้ยงหมู่เลี้ยงพวก เออ ช่วงเงินออกก็แฮงก็ออกมื้อสองมื้อนี่
เออ
พอผ่านไปครึ่งเดือนแค่นั้นแหละ มิดนอนมิดซีรีส์บ่ออกฮอดเฮือน
กดลง
เบิดเงิน
เจ็ดต้นเดือน
ต้นเดือนนางสิฉลองประจำดอก มื้อน่ะก็ฉลองไปแล้ว
เป็นเดือนก็พายกระเป๋าใหญ่บ่ พอกลางเดือนมากระเป๋าก็บ่เห็น
เทศกาลบ่เทศกาลก็ฉลองคันมีเงิน
อยาก
พอกลางเดือนไปละมิดซีรีส์
บ่ได้ว่าแต่อำมาลา แล้วบ่อำมาลาข้างหลังน้อยแง่น้อยแง่ทำ ว่าหยัง
เนี่ย
เอา เราเรียกพัดยาว
ยัง 30 โต วันเกิดเจ้านะ
ได้ยินว่า 30 โต
ป๊าด วันเกิดเจ้าสิฆ่างัว 30 โต เอาได้ยินว่า 30 โตเหรอ
เอาเงิน 30 บาทบ่
ออกเงิน 30 บาท
จัดเองก็เด้อ วันกงวันเกิดกะเขาบ่ได้จัดให้ไผเด้ ไม่มีคำว่าจัดงานอะไรทั้งสิ้น
ก็บอกสิว่ามีแม่เขาเลี้ยงอยู่ ก็บอก
สิจัดรอบเดียวคือปีใหม่นะจ๊ะ
นะจ๊ะ หัวหน้าจะจัดให้
วันเกิดใครก็จัดเอง ใครอยากก็จัดเอง ซื้อเอง วันเกิดเจ้า เจ้าอยากจัดก็ซื้อเอง เงินเจ้าก็มี ข้อยก็จ่ายเงินเดือนให้แพงแหละ เจ้าอยากกินหมูกินเป็ดกินไก่กินงัวก็ซื้อมาเอง
ได้มาตั้ง 4,000
เออ แต่กำไรมาตั้ง 4,000 จัดไปเลย
แม่นบ่ คือเจ้าแม่เจ้าลักเงินไปซื้ออีหยัง ซื้อตู้ใส่เมื่อวานนี่ก็เบิด 6-7 พัน เออ เห็นว่าลักเงินเจ้า เจ้าฮู้อยู่บ่ เคยนับมันก็ไว้อยู่
3,700 เลย
3,700 เท่าใดว่าซั่น หาไปบ่เห็นจักเทื่อนะ
ลักถืกอยู่เงินนะ
เขาลักไปเท่าใดหมื่นก็ยังบ่จัก เพิ่นมีแต่ว่าเพิ่นมีเงินหลาย ที่ได้ไม่ที่ได้แม่เพิ่นจอบไปเรื่อย ออกเถิดยายบุญ ข้อยก็อยากเข้าเด้
ยืนเว้าอยู่ก็บ่มีผู้ออก
นั่งซ้อมเพื่อนซ้อมผู้นี้
แต่ก็แซ่บบ่
ตัดสินบ่ได้พี่น้อง บ่จักเป็นอันใด
เอาชิมบุญละคำหนึ่งดูซะ
มันก็
จะตัดสินให้เด็ดขาด
มันบ่กลมกล่อมนะน่ะ มันเจ็บเล็บอยู่
หัวหน้าซีมเบิ่ง
แล้วสิไปเปิดฮ้านขาย
ปรุงเองได้ปลาแดกนี่นะ ซีม
ขายมื้อเดียวเจ๊งปิดฮ้านไปเลย
อย่าเว้าแนวนั้นได้ ฮ้านกำลังเฮ็ดนี่
เค็มก็เค็ม
เค็ม
มันเค็ม เค็มนี่นะ
ป้าจะทิ่มบ่วงปะเริ่มกันเลย
การขายของ
เค็มบ่
มันต้องเป๊ะ มันบ่แม่นว่าเอาลูกค้ามาทดลอง เพราะว่าเขาอยากฮู้เปิดฮ้านใหม่เขาต้องไปซื้อกินเบิ่งว่า อุ้ย คันแซ่บก็คือว่าแซ่บ ถ้าบ่แซ่บปุ๊บก็คือจบเลย ลูกค้าไม่ใช่สิ่งทดลอง เขาต้องทดลองก่อนแล้วค่อยมั่นใจจังอันนั้นเนาะ มีสูตรของเจ้าของ บ่แม่นไปลองผิดลองถูก เขาซื้อกินเทื่อเดียวเขาเอาไปเว้าแล้วว่าบ่แซ่บแล้วก็จบ
ต้องลองเบิ่ง
เออ ถ้าว่าแซ่บแล้วเขาก็ปากต่อปาก
มัน
มันต้องผ่านการทดลองก่อน มันต้องแบบ ความหอม ความนัว ความแซ่บ
จบ
เค็ม
ผสม
ต้องไปปรุงใหม่อีกก็ยากดอกนะพี่น้อง ปลาแดกบ่ได้ชื่อ
เขามีเคล็ดลับ
ใส่เค็ม
อยากฮู้
แห้งก็เอาไปจ้ำน้ำอีก
อยากฮู้เคล็ดลับอันความแซ่บต้องถามเจแหละ
ไว้
นางบอกว่าใส่ผงนัวเยอะ
โอ้
ปลาแดกนะใส่น้ำเลย ปลาแดกเครื่องรุกก็เป็นนัวเครื่องทง ใส่น้ำเลยนะ
เจ้าอย่าเว้า เอื้อยลอยสิไปเฮียนสุดนะ สิเบิดหลาย
อันนี้เคล็ดลับนะ
เคล็ดลับยังว่าบ่ ไปสิเอาเข้า กินมันเบิด
บ่ ถ้าปลาแดกผงนะมันอันนั้น
ตู้เย็นขอด
เห็นบ่ บางเทื่อมันแซ่บอยู่ แต่ว่ามันขาดอันนั้น บางเจ้าที่มันตำเนี่ยมันสิหอมปลาแดก หอมกลิ่นปลาแดก มันหอมแบบ
อยู่อะ
มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะ มันต้องตวง
ปลาแดกปรุงเนี่ยมันบ่ได้หอมแบบนั้นเนี่ย มันคล้ายๆคือจะปลาแดกสดนี่นะ
เป็นยังเหมือนบุญแกงเฮือนห้างในๆนะย่าง
เนี่ยผมซ่อมกับห้านอันนั้นนะ
ปลาแดกซื่อๆได้ค่ะ
ห้านเนี่ยขายน้ำน้ำขายตำน้ำก็แซ่บได้นะ
ห่วย
เคยเยอะเนาะ
มันแซ่บมันปลาแดก
ปลาแดกก็มันหอม
ปลาแดกมันต้องกิน ที่อันนั้นน้อยหนึ่งเนาะ
ปลาแดกเขาแซ่บ
ถ้าใส่ปลาแดกผงนะมันบ่ได้หอมนะ
ยังไม่ผ่านพี่น้อง
ไล่ๆ เดี๋ยวนะกินปลาแดก
ก็สิไปลองซื้อมาอันนั้นใหม่
ตอนมันต้มนะ มันต้มเมื่อคืนเนี่ยหอมๆ กะซีกับ
มันยังเป็นแบบบ่กลมกล่อม มันเป็นเจ็บแลบอยู่ คันเค็มก็เค็มโลด
เจ้าหนึ่งนะ เจ้าที่มันขายน่ะ คนนั้นน่ะ บุญบัดโพนมันก็ขาย มันบอกว่าซื้อสูตรปลาแดกมาละ 70,000 บ่ได้ธรรมดา เขาเคยซื้อสูตรจากไทยมาละ 70,000 แต่ว่าเราตำแซ่บ ปลาแดกมันสิหอม พวกยำเนี่ยเราขายพวกยำ ยำใส่ปลาแดกอันเนี้ย
อ๋อ ฮ้านนั่นนะ ฮ้านจี๊ดจ๊าดนะแม่นบ่
บ่แม่น ฮ้านอีกหนึ่งอีก ในหม่องมันขายประจำ ในหม่องลาวเจริญนั่นแหละ มันอยู่ทางนี้นะ ฮ้านหนึ่งอะ
ทางเข้าพี้บ่
ที่เป็นกระเทยนั่นเลย คนหนึ่งนะ
เฮ็ดแต่เป็นทอม
เราไปขาย
มันยังเป็นเจ็บแลบอยู่พี่น้องนี่ คันเค็มก็เค็มเลย ตำน้ำปลาแดกนะ
บ่ธรรมดา
สูตรมันแหละต้องซื้อแบบ
บ่ได้ง่ายๆ เด้อพี่น้องเนาะ การจะตำปลาร้าก็ได้ ตำปลาแดก ตำมะฮุ่ง ต้องไปหาสูตรมาอีกเนาะ สิไปลองซื้ออันปลาแดกที่เขาปรุงแล้วอยู่สวรรค์นะพี่น้อง เขาจะขายเป็นโล เขาจะปรุงแล้ว สิมาลองตำเบิ่งตัวนะ
สั่นแล้วก็ไปหาเจ้าเอา
เนาะ
หาหลับซื้อเอาเจ้าแซ่บๆ
เจ้าจะได้แซ่บมันก็ซื้อเจ้านั่น เขาจะปรุงแซ่บนี่ เขาปรุงขาย
เดี๋ยวจักมื้อสิขึ้นสวรรค์พี่น้อง สิไปหาเลาะเบิ่ง เขาเจ้าขายเป็นโลเด้ ปลาแดก เขาเจ้าปรุงแล้วนี่แหละ โลละ 50 พัน 30 พัน พี่น้องจ้า เดี๋ยวมาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้เนาะ ไปแล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้องจ้า
สบายดี
สบายดี